นมัสการถามหลวงพ่อนั่งแล้วพองยุบเร็วมาก ค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะต่อจากต่อต่อยังจะต่ออย่างไรคะ หยุดพอมันหายใจเข้าหายใจออกสักพักมันจะกลับมาถี่เท่านั้นเอง ก็เลยหายใจเร็ว ดังนั้นวิธีแก้ก็คือหยุดหายใจช้าๆมาปรับลมหายใจใหม่ ที่ทรวงอกนะครับ ดังนั้นคนหายใจถี่หายใจเร็วเนี่ยบางทีมัน มันมันเคยชินกับการหายใจสั้น ดังนั้นพอหายใจสั้นแล้วปั๊บมันก็จะถี่ถี่ถี่แต่ว่าพองหนอยุบหนอไม่ลงตัวเลย คุณก็หยุดพองหนึ่งส่วนหนอสองส่วนพองนิดหนึ่งแล้วไปยาวที่หนอมันจะบังคับให้คุณหายใจยาวเล็กๆหายใจยาวแบบกลางไม่ใช่หายยาวมาก นะครับไม่ใช่เหมือนเหมือน ยาวแบบพระอาจารย์ท่านทองอะยืนหนอไม่ไม่ยาวอย่างนี้แหละครับ พองหนอเงี้ยบางคนลากเสียงแต่โอ้โห แต่จริงๆแล้วมันพองหนอ ยุบหนอเท่านั้นเองครับ มันไม่ยาวกันนี้แหละครับ แล้วคุณพอคุณเว้นวรรคเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมันจบในตัวมันเอง นะครับคุณก็ฝึกเกิดดับไปด้วยพองเกิดพองดับยุบเกิดยุบดับนะ มันก็ต้นต้นพองสุดพองนั่นแหละ นะครับต้นพองเริ่มพองแล้วพอหนอจบหนอแล้วก็หยุดจบดับแล้ว แล้วถ้าคุณคุณจะ คุณจะให้มันลึกซึ้งอะไรก็พองหนอนะครับ สุดและต้นสุดจบจบแล้วนะพองหนอปัจจุบันจิตเราอยู่ไหนจิตอยู่ที่พองมันเพิ่งจบเนี่ย พองหนอเมื่อกี้เป็นปัจจุบันตอนนี้กำลังพองจิตอยู่ที่พอง พอยุบหนอยุบเป็นปัจจุบันแล้วพองเมื่อกี้เป็นอดีต เดี๋ยวไปจะพองขึ้นใหม่ๆยังไม่ได้พองเป็นอนาคต ในเสี้ยววินาทีเดียวคุณแบ่งกาลเวลาได้เลย นะครับและตรงนี้คุณจะ สมองคุณจะโล่งแหละมีงานของของนั้นเขาบอก คุณฝึกอานาปานสติดูลมหายใจเขานี่แค่อานาปานสตินะครับ มันจะเปลี่ยน ดี เอ็น เอ คุณเนี่ย นะครับอาตมาก็เออเฮ้ยมันมันเข้าเข้าเข้ารับกับรับได้กับ การ สำเร็จ โสดาบัน นะเป็นเป็นขั้นๆแบบสำเร็จ เปลี่ยน ดี เอ็น เอ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบการหายใจเปลี่ยน เปลี่ยนระบบอะไรหลายอย่างในร่างกายจนถึงขั้นถ้าคุณทำได้บ่อยๆต่อเนื่อง ร่างกายคุณจะเป็นพระธาตุ เออฝรั่งพระฝรั่งเออมาเอออย่างนี้มันมันแปลทางวิทยาศาสตร์ได้ ได้นั่นอยู่แต่ฝรั่งเขายังไม่ได้นะเขาสองก็คือเขา วัดคลื่นหัวใจ วัดคลื่นสมอง ให้พระ มานั่งสายปฏิบัติมานั่งแล้วเขาก็เช็คตรวจสมอง คลื่นคลื่นกราฟมันต่างกันครับ ต่างกันเลยเขาเขากำลังทำงานนี้อยู่ครับเขาวิจัย อันนี้เขามีมีเครื่องมือแต่พระนี่ไม่มีครับ ยิ่งพระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไง ไม่มีเครื่องมือเลย นะครับดังนั้นอาตมาจึงเห็นใจคนที่ ไม่เชื่อ ในศาสนาพุทธเนี่ย ฉันไม่มีศาสนาอาตมาเอออีกนานไอ้นี่อีกนาน นะครับนะครับอีกนานเลย พวกนี้สักกายทิฏฐิสูงทิฏฐิมาก เชื่อความคิดตัวเองอย่างเดียวไม่เชื่อใครทั้งนั้น แล้วพวกนี้คุณไปดูดิมักจะก้าวร้าว นะครับ ไม่เชื่อใครทั้งนั้นมักจะก้าวร้าวแล้วก็ ยอมไม่ได้ที่มีเหตุผลที่ดีกว่ามา มาเบี่ยงเบนเขาอะทำให้เขารู้สึก เสีย เสียในความคิดเขา เยอะครับนะครับ กราบนมัสการหลวงพ่อนั่งแล้วพองหนอยุบหนอเข้าใจนะกลับมาที่นี่ช้าๆนะปรับลมหายใจใหม่พองหนึ่งส่วนหนอสองส่วน นะครับไม่ว่ารู้หนอคิดหนออะไรใช้ส่วนใช้สัดส่วนนี้เสมอ คิดแล้วก็บัญยาวที่หนอ เห็นหนอเนี่ยทุกอย่างปรับได้หมดแล้ว จังหวะเดียวกันหมดนะแล้วคุณจะไม่ต้องไป ไอ้นั่นแล้วมันจะลื่นไหล มันจะคุ้น ขอเรียนถามลูก